สวัสดีค่ะทุกคน แม่ฝนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Bright and Mom Story ค่ะ และสำหรับ EP นี้นะคะ เนื่องจากว่าเดี๋ยววันเสาร์นี้วันที่ 14 มกราคมนะคะ ปี 2566 นี้เนี่ยก็จะเป็นวันเด็กแห่งชาติแล้วนะคะ ก็แม่ฝนนะก็เลยเรียกว่ากำลังมาหาข้อมูลนะคะ แล้วก็มาทำการบ้านนะให้กับน้องไบรท์นั่นเองนะคะ ว่าเอ๊ะวันเสาร์นี้เนี่ยเป็นวันเด็กละจะพาน้องไบรท์เนี่ยไปเที่ยวที่ไหนดี แล้วก็ที่เที่ยวในกรุงเทพเนี่ยมันมีที่เที่ยวที่ไหนนะที่น่าสนใจมาทั้งหมด 5 ที่เที่ยวในกรุงเทพด้วยกันนะคะหนึ่งนะคะที่แม่ฝนเล็งไว้นะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านเราด้วยนะคะ บ้านเราอยู่แถวอ่อนนุชนะ เราก็เลยเล็งเอาไว้สำหรับแนวรถไฟฟ้า BTS นั่นเองนะคะ ก็คือท้องฟ้าจำลองกรุงเทพนั่นเองค่ะ แม่ฝนนะยังไม่เคยที่จะไปเที่ยวเอง หรือว่าไม่เคยพาน้องไบร์ทไปเลยค่ะ ทีนี้เนื่องในโอกาสที่ว่าจะเป็นวันเด็กแล้วนะ แม่ฝนก็เลยคิดว่าอ่ะก็จังหวะเหมาะแล้วล่ะนะคะ ก็เลยเนี่ยเป็น list ที่ 1 ที่จะให้น้องไบร์ทลองดูนะคะ ว่าเขาสนใจหรือเปล่านะคะก็ถ้าเกิดนั่ง BTS มานะคะ ทุกคนถ้านั่ง BTS นะก็ลงสถานีเอกมัยค่ะ ทางออกที่ 2 นั่นเองนะคะ ไปเดินทางง่าย ๆเลยนะคะ ถ้าเกิดใครที่สะดวกที่อยากจะพาเด็กๆเนี่ยนั่งรถไฟฟ้านะแล้วก็ไปลงสถานีนี้เนี่ยก็สามารถเข้าไปถึงที่ท้องฟ้าจำลองกรุงเทพได้เลยค่ะ วันเสาร์ที่ 14 มกราคมนี้นะคะ เข้าฟรีค่ะทุกคนนะคะ อายุไม่เกิน 18 ปีสามารถเข้าฟรี แต่ถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่นะคะ บัตรละ 30 บาทเท่านั้นเองค่ะทุกคนถูกมากๆเลยนะคะ 30 บาทสามารถเข้าไปกับ ลูกๆของเราได้แล้วนะคะ แล้วก็พาลูกของเราค่ะ ไปท่องอวกาศนะคะ ไปท่องเรียกว่าโลกของดวงดาวนะคะ ว่าเอ๊ะท้องฟ้ามีอะไรบ้างมีดาวอะไรบ้างเนาะเหมือนเป็นความรู้ให้กับเขาได้ด้วยแล้วก็เพลิดเพลินนะคะ เป็นวันเด็กนี้นะคะ เขาจะมีทั้งหมดด้วยกัน 7 รอบนะคะ 9 โมงนะคะ 10 โมง 11 โมงเที่ยง แล้วก็มีบ่ายโมง บ่าย 2 แล้วก็บ่าย 3 รอบสุดท้ายค่ะ ทั้งหมด 7 รอบด้วยกันนั่นเองนะคะ และนะคะเกิดใครนะคะที่ต้องการที่จะเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมนะ ลองดูตามเพจนี้เลยนะคะ ลองเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะและที่ที่ 2 นะคะ นั่นก็คือที่ Sea Life Bangkok Ocean World นั่นเองค่ะ อยู่ที่สยามพารากอนนะคะ ชั้น B1 นะคะ ชั้น B1 B2 นั่นเองนะคะ ที่เราจะลงไปที่โลกใต้น้ำกันนะคะ อันนี้เนี่ยแม่ฝนนะเคยพาน้องไบร์ทไปมาแล้วประมาณ 2 ครั้งนะคะ แต่น้องไบร์ทก็ชอบมากอะนะคะ แล้วก็เขาก็บอกว่าเคยพูดบ่นเอาไว้ว่าอยากจะไปอีกอยากจะไปอีกนะคะ ลบเล้าว่าอยากจะไปอีกแต่ยังไม่ได้พาเขาไป ถ้าเกิดมานะคะทางรถไฟฟ้า BTS นะ BTS สยามเลยนะคะ แล้วก็เดินเข้าห้างพารากอนไปเลยนะคะ แล้วก็ลงไปที่ชั้น B1 นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดแม่ๆนะคะ หรือว่าบ้านไหนนะสนใจจะพาลูกๆนะคะ มาในวันเด็กนะคะ บรรยากาศเย็นๆ สบายๆนะคะ แล้วก็ติดห้างได้นั่งรถไฟฟ้านะคะ สามารถพามาที่ Sea Life Bangkok Ocean World นั่นเองนะคะ เขาจะเปิดนะ 10 โมงเช้านะคะ ถึง 2 ทุ่มนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดบ้านไหนนะสนใจ สามารถสั่งจองตั๋วออนไลน์หรือจะมา walk in ซื้อที่หน้างานก็ได้นะคะ แต่แม่ฝนไปดูแล้ว ตั๋วออนไลน์ราคาถูกทุกคนดีงามมากเลยนะคะ จากเดิมเขาบอกว่า ราคาจากเดิมนะราคาอยู่ที่ประมาณ 1,000 กว่าบาทเลยนะคะ จะเหลือแค่ราคา 650 บาท ถ้าเกิดเราจองผ่านออนไลน์นะคะ ถ้ายังไงเนี่ยลองเข้าไปในหน้าเว็บไซต์นะคะ ตามนี้นะคะ แล้วก็ลองเข้าไปจองดูนะคะสำหรับบัตรที่เราจะเข้าเป็นครั้งครั้งเนี่ยนะคะเขาลดราคาเหลือแค่ 650 บาทเท่านั้นเองค่ะ ถ้าเราซื้อออนไลน์นะคะ ที่ที่ 3 นะคะ ที่แม่ฝนไปหาข้อมูลมานะคะ ทุกคนนั่นก็คือพิพิธภัณฑ์เด็กแห่งชาตินั่นเองค่ะ อยู่ที่จตุจักรนะคะ อันนี้ก็ยังอยู่ในแนวของรถไฟฟ้านะคะ แต่เป็นรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ ถ้าเกิดว่าแม่ๆหรือว่าบ้านไหนนะ จะพาเด็กๆนะคะ มาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์เด็กแห่งชาตินี้นะคะ อยู่ที่จตุจักรนะ ก็สามารถที่จะนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ มาขึ้นที่สถานีกำแพงเพชร หรือจะขึ้นสถานีจตุจักรก็ได้นะคะ และสามารถนะคะที่จะพาเด็กๆของเรานะคะ เข้าไปเที่ยวนะคะ แล้วก็เยี่ยมชมเรียนรู้นะคะ จะเปิดอยู่ที่ 8 โมงเช้านะคะ จนถึง 4 โมงนะคะ อันนี้คือเวลาเปิดและเวลาปิดนะคะ เด็กๆเนี่ยก็จะได้ร่วมทำกิจกรรมในวันเด็กเขาดูนะในหน้าเพจของเขาเนี่ยพิพิธภัณฑ์เด็กแห่งชาตินี้นะคะ สามารถจะร่วมได้ทั้งแบบ onsite แล้วก็แบบออนไลน์ได้ด้วยสำหรับเด็กบ้านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็ไม่สะดวกที่จะเดินทางมาอะไรอย่างนี้เนาะก็สามารถที่จะร่วมแบบออนไลน์ได้นะคะเขาก็จะมีการแจกของรางวัลด้วยนะคะ ทุกคนอย่าลืมนะคะ ลองเข้าไปดูตามเพจแล้วก็ตามเว็บนี้ตามลิงก์นี้ได้เลยนะคะ ที่ที่ 4 นะคะ ทุกคนนั่นก็คือนะคะ Safari World นั่นเองนะคะ ซึ่งน้องไบร์ทเองนะคะ ก็ไปมาหลายรอบมากเลยค่ะ แต่เขามีกิจกรรมนะคะ แล้วก็เขามีโปรโมชั่นดีๆนะสำหรับวันเด็กวันเสาร์ที่ 14 มกราคมนี้นะ แม่ไปดูในหน้าเพจเขามานะคะ คือเขาจะลดราคาสำหรับเด็กให้นะคะ 50% เลยค่ะทุกคนนะคะ จากเดิมเนี่ยนะคะแม่ฝนไปดูราคามาจากเดิมนะราคา 650 บาท ลดเหลือแค่ 325 บาทต่อคนนะคะ นี่สำหรับราคาเด็กค่ะ และสำหรับราคาผู้ใหญ่นะคะ ก็คือยังเป็นราคาปกตินะคือ 750 บาทนั่นเองนะ แต่ว่าเดิมทีเคยพาน้องไบร์ทไปเที่ยวมาบ่อยๆอะไรเงี้ยที่ Safari World อย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นบัตรราคาเต็มเนาะทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็คือ 650 บาทบวก 750 เด็กๆก็จะได้ดูทั้งในส่วนของสวนสัตว์เปิดแล้วก็ดูทั้งในส่วนของโชว์ได้ด้วย มีโชว์ลิงโชว์ปลาโลมาโชว์นกต่างๆ ดูได้หมดเลยในราคานี้นะคะ ซึ่งแม่ฝนมองว่าคุ้มจริงๆนะคะสำหรับราคานี้ค่ะ แล้วก็ของเขาเนี่ยจะเปิดนะคะตั้งแต่ 9 โมงเช้าค่ะจนถึง 5 โมงเย็นนะคะ อย่าลืมพาเด็กๆไปเที่ยววันเด็กนะที่ Safari World นะคะ เด็กๆเพลิดเพลินชอบแน่นอนอย่างป้อนอาหารยีราฟเนี่ยไบร์ทก็ชอบ ที่สำคัญพ่อแม่อย่าลืมนะคะ ถ้าพาไป Safari World หมวกร่มกระติกน้ำพกไปเลยค่ะ ถ้ากระติกน้ำลืมไม่เป็นไร เพราะว่าข้างในเนี่ยมีขายขนม snack แล้วก็เครื่องดื่มอยู่นะคะ ก็สามารถซื้อให้เด็กๆทานได้นะคะเขาจะมีซุ้มเกมด้วยนะคะ มี 2 รอบนะ รอบเช้ากับรอบบ่าย รอบเช้าคือเกมจะอยู่ที่ 9 โมงครึ่งนะคะ ถึง 11 โมงครึ่ง แต่ถ้าเป็นรอบกลางวันนะคะ ก็จะเป็นเริ่มตั้งแต่เที่ยงครึ่งนะคะ จนกว่ารางวัลจะหมดนั่นแหละ คือกะตั้งใจเอามาเตรียมแจกเด็กเลยนะคะ ก็อย่าลืมพาเด็กๆไปเที่ยวกันนะคะ ในวันเด็กนี้ค่ะ ที่ที่ 5 นะคะ พิพิธภัณฑ์พระราม 9 นั่นเองค่ะ อันนี้จะไปไกลโซนหน่อยนะ เพราะว่าอยู่ที่คลอง 5 ปทุมธานีนะคะ ก็คงต้องใช้รถส่วนตัวแล้วนะคะ ที่จอดรถเนี่ยจะเป็นลานกลางแจ้ง น้องไบร์ทแม่ฝนเคยพาน้องไบร์ทเนี่ยไปทัศนศึกษาตอนที่น้องไบร์ทประมาณ2 ขวบครึ่งไปกับโรงเรียนนะ ก็เลยมีโอกาสได้เคยพาน้องไบร์ทไปแล้วนะคะ แต่น้องไบร์ทก็จำไม่ได้ละนะคะ ก็เผื่อเขาอยากจะไปอีกก็พร้อมจะพาไปนะคะ อยู่ที่ว่าเขาจะเลือกที่ไหนแค่นั้นเองนะคะ ที่นี่ข้างในไม่ร้อนค่ะ จะเป็นอารมณ์บรรยากาศเหมือนกับว่าเขาเอาฮอใหญ่ ๆ เลยอะนะคะ เป็นฮอโดมใหญ่ ๆ เลย เอามาจัดเป็นพิพิธภัณฑ์พระราม 9 ข้างในจะมีแอร์ มีหลายโซนมากๆนะคะสำหรับราคาบัตรนะคะ สามารถจองออนไลน์ก็ได้ หรือว่าจะ walk in ไปซื้อที่หน้างานเลยก็ได้ค่ะ อันนี้ไม่ซีเรียสนะ ถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่นะคะ ราคาบัตรจะอยู่ที่ 200 บาทนะคะไอ้ต่ำกว่า 18 ปีนะคะ สามารถจะโชว์บัตรนักศึกษาบัตรนักเรียนได้ ก็สามารถเข้าฟรีได้สำหรับวันเด็กนี้นะคะทุกคนที่แม่ฝนนะเคยพาน้องไบร์ทไปเที่ยวเนี่ย ข้างในอ่ะ มีหลายโซนมากค่ะ แม่ๆทุกคนนะคะ มีหลายโซนมากเลยนะคะ คือจะมีทั้งในเรื่องของให้เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้ในเรื่องของธรรมชาติ ทั้งสัตว์นะคะ สิ่งมีชีวิตต้นไม้ต่างๆ พืชพันธุ์ต่างๆนะ แล้วก็จะเป็นเรื่องของวิวัฒนาการการเติบโตของไดโนเสาร์แต่ละยุคนะคะ แล้วก็มนุษย์เกิดจากยุคอะไร เมื่อก่อนมนุษย์เป็นแบบไหนมาก่อนบรรพบุรุษเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เด็กๆได้เรียนรู้นะแม่ฝนมองว่า คุ้มมากเลยนะคะ เผื่อจะเป็นไอเดียนะคะ ให้กับแม่ๆนะว่าอยากจะหาที่เที่ยวให้ลูกในกรุงเทพ แต่ไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนดีนะคะ แม่ฝนก็เลยเอาไอเดียที่กำลังหาข้อมูลให้กับน้องไบรท์เนี่ยเอามาแบ่งปันแล้วก็มาแชร์ข้อมูลให้กับแม่ๆในช่องของเรานั่นเองนะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะแม่ฝนนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะกันนะคะ เดี๋ยวแม่ฝนจะไปลุ้นนะคะว่าน้องไบรท์เนี่ยจะเลือกที่เที่ยวที่ไหนที่แม่ฝนเลือกมาให้เขาทั้งหมด 5 สถานที่นั่นเองนะคะ และเดี๋ยววันเสาร์นี้ค่ะ เราจะพาน้องไบรท์นะคะ ไปเที่ยวกันแล้วเดี๋ยวแม่ฝนเนี่ยจะเอามาฝากนะคะ ให้กับแม่ๆและทุกคนในช่องของ Bright and Mom Story กันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะแม่ฝนขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับแม่ฝนด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้แม่ฝนและน้องไบรท์ด้วยนะสำหรับวันนี้ค่ะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบาย